ครับ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ อาหารเช้านี่ นะครับอืม หวานกดทับกดทับกดทับ กินง่ายๆครับอาหารบ้านๆเฮาข้าวคั่วอีกแล้วครับนี่นี่ เดี๋ยวสิมาใส่ ผัก แมงลักก็จะเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เพื่อความหอม ของการทำกับข้าวนะครับแกงลาวๆเฮา นี่แกงแบบลาวๆ แกงลาวเหนือ เจ้าเจ้านะครับ ทำแล้วก็ทำการคนเข้ากัน หอมแล้วครับอืมผิดจากเมื่อกี้เลย เพิ่มรสชาติความหอมของใบแมงลักนะครับ แกงลาวครับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอาว่าพี่น้อง กินมาเนาะบ้านเฮานะครับ มากินนำกันนะครับเด้อไป ยังบ่ทันกินข้าวเช้า มากินนำกันครับ อ่าซิมแล้วซิมแล้วแซ่บ โอ้ กินไก่พี่น้อง ตอนนี้ไงครับ แล้วไปพี่น้องมากินนำกัน นี่ก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น หมึกนะครับหมึกผัดกะเพรา นะเมนูหมึก ผัดกะเพรานะครับ เอาหมึก ผัดกะเพราครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ นี่ครับ อืม ต่อไปก็จะเป็นเมนูหมึกครับ ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ผัดพริก ผัดพริกถั่วครับอืมกิน เดี๋ยวเลย ใส่น้ำครับ อืมเนี่ยเอาเจาะเอาเจาะเอาเจาะ สามารถกินนำกันได้พี่น้องเด้อ อาหารบ้านๆเฮา อาหารทะเลครับอันนี้อาหารทะเลครับ ครับปรุงเครื่อง ชูรสนะครับ น้ำตาลน้ำปลานะครับรสดีซอสนะครับ ต่อไปข้าวคั่วครับ ใส่ลงไป นะครับ ง่ายๆครับ ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับ น่ากินบ่พี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นจังซี่แหละครับเดี๋ยวก็จะลอกใบกะเพราใส่กับเป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ ครับ สุดท้ายก็ ใบกะเพราครับนี่ เพิ่มความหอมนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่หน้าตาพี่น้องเลย ไป ทำกันครับ นี่ครับอาหารเราเรียบร้อยนะครับ หมึกผัดพริกแกงนะครับ นี่ครับ พร้อมนะครับ มาเด้อครับพี่น้องแล้วเหรอบาทนี้ นะครับเมนูบานๆเฮาครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ เนาะ นี่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ผัดหมึกครับ นี่ก็ผัดหมึกใส่ถั่วนะครับผัดหมึกพริกแกงนะครับ หมึกชุบแป้งทอดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา มาเด้อพี่น้องมาอยู่มากินนำกันครับอาหารเมนูเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ยังเป็นหม้อเด้อครับเด้อแกงไก่เฮา ข้าวเหนียวข้าวหุง นะครับมาอยู่มากินนำกันเด้อครับ เมนูกินง่ายๆ ครับผมจึงได้ก็ฝากติดตาม กันไว้ในเด้อครับการหาอยู่หากินนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนำกัน นะครับ คลิปนี้ก็สิฝากสมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวก็สิมากินข้าวนำกัน นะครับสวัสดีครับ